ค่ะหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างบางส่วนของ 1A แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างบางส่วนของ 1B กันบ้างนะคะ คุณครูสามารถคลิกที่ลูกศรโค้งๆนะคะ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อกลับไปที่หน้าของโมดูล1นะคะเสร็จแล้วคลิกไปที่ 1B พร้อมๆกันค่ะ หลักๆแล้ว 1B นะคะ ก็คือจะเป็นการฝึกคำศัพท์หรือ vocabulary practice นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการฝึกคำศัพท์ อย่างเช่น การจับคู่ความหมายนะคะ การอุปมาอุปไมยหรือ similes นะคะ กริยาวลีหรือ phrasal verbs และวลีหรือ phrases นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูอันแรกเลยก็คือเบอร์1นะคะ เบอร์1เนี่ยก็จะเป็นการจับคู่ความหมาย เดี๋ยวเราลองสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันแรก a scatterbrain คืออะไรนะคะ ลองดูว่าสมมติค่ะ ลองดูถ้าผิดจะเป็นยังไง ผิดก็จะเป็นเสียงนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูลองย้อนกลับไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปที่เบอร์6นะคะ เบอร์ 6 ก็จะไว้ฝึก phrasal verbs นะคะ ที่คือกริยาวลีไม่ว่าจะเป็นคำว่า look คำว่า take คำว่า run นะคะ หรือลองย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะมีฝึกการอุปมาอุปไมยหรือ similes นะคะ เบอร์ 7 ค่ะ อันนี้ก็อาจจะลองทายดูว่า อันนี้เนี่ยควรจะเป็นอะไรนะคะ อย่างเช่นนะคะ ลองดูว่านะคะคราวนี้เราก็ได้แล้ว อย่างน้อยนักเรียนก็จะได้ศัพท์หลาย ๆ รูปแบบค่ะ